อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับป้าจ่อยอีกแล้วน้องสถิตก็มาเรียบร้อยแล้ว
ดี ปลาลูก
ให้เพิ่นกินน้ำก่อน จ่อยซื้อชุดงามมาให้ว่าพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปกันตลาดบุษ
เอ้าอยากไปอยู่ว่าซะ โอ้โหว่าไผอยากไปเนาะจักอยากไปกับ โอ้หลานกับป้าจ่อยกับผ้าให้หลานไปเลือกเองแน่เสือเนาะ เพราะว่าป้าจ่อยอยากชื่อให้เพิ่นตั้งลนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้
เพราะว่าเงิน เดือน ยูทูบ ป้าจ่อยนะพี่น้องเอ้ยก็อยากซื้อให้หลานนุ่งเป็นที่ระลึก อยากซื้อให้แต่รนแล้วล่ะแต่เพื่อนกับแม่เพื่อนกับบ่ว่างเทื่อจะพาไปเลือกกันเนาะ ป้าจ่อยว่าสิโท
ตอนเปิดท้ายรถได้บ่อย
บ่
ไม่เออ
พี่พี่ทางนี้ทางนี้ เปิดเมืองนอกทางนี้ ป้าจ่อยชื่อให้ สิมักอยู่บ่ เสียงทิศ พี่ลูกนำมานั่งข้างหน้านี่
ยังไง
มักอยู่บ่ ช่องช่องหิมักแท้ ลองเนี่ยไปลองเนี่ย มักอยู่บ่ ถือแล้วลูกอะ แม่นสีเดียวกันมาจ้างน้องกับแม่จะซื้อให้อ่ะปิดรถบ่านี่ ปิดแล้วล็อกรถบ่านี่ ออกมาลงน่ะ
ละ
ออกมาซะละ
อ่า
เออออกมามา ปิด ถ้าปิดเฮาบ่ปิดเฮาไปล็อกมันมันดังวิววิวเลย ตัวล็อกนะตัวกุญแจล็อก เออโอเค ไป โอ้ บูว่าสิมักหรือบ่เด้ป้ายถือว่าชื่อว่าถึกใจอยู่บ่สิดินสงกรานต์น่ะเนาะ
โนโนโน
<laughs> อ่ะลองมึงลองมึง
ลอง
มักอยู่บ่มักอยู่บ่ ฮะ แม่นเฮียแล้วจัง น่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวสีน้ำเงินนี่เจ้าช่องชิมักแท้
จะได้ทำไม
มักบ่
ยังไง
เสืออะไร ลายยังนะ
จะได้บ่เป็นสงกรานต์จะได้สงกรานต์
แม่นเชือกล่องชัวมังอยู่หาเสือสงกรานต์นะ ถ้ามันมาพอดีป้ายไปเปลี่ยนให้นี่
ใส่เบิ่งดู โอ้ยไงอยู่
ใหญ่อยู่ปะ
ซ้ำกันแล้ว
จักว่าลายเดียวจักแม่จะชื่อให้ฮ่าดินสงกรานต์ มีชุดใหญ่ป้าจ่อยชื่อให้ลุงบุญพร้อมนี่ <laughs> น้องมึงอยู่ห่ะ
แง่ง่ายกว่าอีก
เอองามใช่ให้ป้ามึงนะก็ลายหลอกนี่ป้ามักแห้งเดี๋ยวให้ป้าไปชื่อนงอยู่นี่
มันไงอยู่
ลายนี่ ชวนให้ป้ามึงเนี่ย อ้าวไปสิมาเต้นให้มึงนะบัดนี้
มัน
เอาไปไว้ ถูกสิมาเต้น <laughs> สิมาเต้นตูดเด้งๆให้มึงนะบัดนี้ อ่ะลองมึงลองมึง ไม่อ้วนก็ซื้อให้ชุดหนึ่ง เอ้ยสองชุดเนาะก็งามได้ไม่อ้วนชื่อเออนั่น มันช้ำกับเจเจเจ้านุ่งตอนนั้นมักนุ่งหั่นแหละ เอามีด่านผู้เดียวก็เป็นกระเทยแล้ววันนี้
บ้าน
เออ <laughs> เสียงทิศ
เจ๋งค่ะ
เสียงทิศ นั่นแม่ขาวนะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะสุดเล็ก
บอกจีดีบอกแม่นะโอ้ย
ไม่ค่ะสุดเล็ก
อารมณ์
ใจใจ
ไอทิศ
ติดติดกับการ
ไอทิศ
บ่บ่งามซ้ำตัวแถมปูนดอกนี่ตัวแถมปูน
ตัวแถมปูนบ่นะ
นี่แถมปูน
ตัวนี้ก็งามได้กำลังฮิตได้นี่ลองสิ
ใช่เป็นเหรอเนี่ย
ฮะ
จริงมันเป็นแบบใหม่ไอ้
จริงเป็นไหม
แล้วไอ้หลานแม่น่าดื้อนะ
บ่
เออ
โอ้ยดัดเลยเอานุ่งน้องมังนะเชื่อมันนะ ลองไงป้ามึงแน่
นุ่งมาป้ามึง
นอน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 
โอ้ย
ตัวนี้คือไม่บ่
แม่นแล้ว ชื่อสองชุด
เด็ดเด็ดเด็ด
เปลี่ยนยังไงทิศเปลี่ยนนุ่งตัวนี้ แก้ออกตัวมันเจ้านุ่งนะ จำงามป้าชื่อให้อีกนี่ บ้านนุ่งเขากับลานนะมันผู้ดีบ่ใส่มันนี่นะ ปัญหาป้าจ่อยชื่อบ่ได้จักได้นี่
เดียว ถูกใจเนาะ
เอาลองมึงนะแม่ เอาโทรศัพท์อีกเลย
ด่าให้ทีเดียวสิ
อืม <laughs> ไปซื้อเพิ่นจะหึงแล้วยังยังไม่ได้ซื้อยักเทื่อ ชื่อมานะครับ แม่นบ่
บายคนละไพ่
โอ้ยใหญ่คักกะดีรอ งามแท้
อ่อนเลย
อ่ะ ไปแต่แซ่บอยู่แบบนั้น
มื้อนั้นเขาแกงรถ
ของแม่อ้วนสีอ้าตะ
ฮะ
ไปลอง
หนึ่งตัวไหน
เมื่อหาเมื่อหาแพ้มันคือกันบ่เบิ่งป้าจับมึง เมื่อหาคือกันบ่แพ้มันกับของป้าคือ
ก็ไปเอาเงินปามีตะกี้กา
อืม เดียวกันบ่เดียวกันแม่อ้วนชื่อชุดหนึ่งเท่าไหร่วะเนาะ
เออแม่นสาม
เออดินสงกรานต์นะ
เอาจะได้
พายปืนบัด
ไป ไปเอามือ
โอ้ยใส่กัน
เปลี่ยน เอาไปเปลี่ยนแล้วมือสอง ถ้า
ถ้าเสียงมันมันสิปัดมาเลย
เอาตู้ก
ถอดปลั๊กแล้วว่าถอดปลั๊กแล้วว่าไปจับได้ไฟดูดได้ค่ะ
ป้อนอยู่
ฮะ
ตู้ไป
ป้าอ้วนถอดใบนั้นไปไปล่างหน่อย เจ็ด เจ็ด เฉื่อมันนะฮะมองมึงอ่ะ
ถามเราว่าเราเอาตู้ไปเปลี่ยนบ่หรือเราไปเอาไป
เงินป้าจ่อยพี่น้องเนาะเงินเดือน YouTube ตั้งแต่รุ่นแรกคนไหนว่าสิซื้อให้หลานยังไม่ได้ซื้อจักเทื่อพี่น้อง ว่าสิให้หลานไปเลือกมันบ่มีโอกาสได้ไปจักเทื่อเนาะเลยป้าจ่อยเลยซื้อมาให้หลานเองมื้อนี้
บุนี้
เห็นยังบัดนี้ โอ้นั่งกัน
โอ๊ย ปักแดงเลย
<laughs>
แบบแบบ
ปากแดงพลาสติกบ่นะ
กินน้ำเขียว
นี่น้ำเขียว เสียงทิศอย่าหมุนก็ลูกเสียงทิศ <laughs> ห่อนถอดน้องละ นี่ป้าให้ลองนุ่งตัวนี้ เปลี่ยนน้องซะเสือมเจ้านะดำเลยนะ ลองนุ่งมึงเนี่ยอ่าเดี๋ยวป้าจ่อยสิปิดกล้องกันก่อนนะ ไอ้แท้เอาน้ำแข็งให้กินอ่ะ
ยังเย
สบายดีป่ะเนา
สบายอีกรอบอีกรอบเลย
กล้องป้าจ่อยเนาะ นั่นกล้องแม่สาธิตแล้วนั่งกล้องเสียงทิศ
เสียผิดนายหน่อย
นี
ใช่พริก่นะเฮ้ย ใช่พริกเลยเอามาพริก
รถ
ใช่ ใช่งามนะ
สบายดีนางแป้ง โดย
สบายดีเนาะ กินก่อนเด้อได้
ตั้งแต่ตะกี้พุ่นแหละ
เวลากินเลยเด้อ
ตั้งแต่เอาเสื้อผ้าให้น้องสาธิตพุ่นแหละคลิปเดียวต่อมาเลย จนฮอดกินเลย
เอิดไว้เด้อ
โดยแซ่บปะ
บอกมาแล้วว่าที่ไหนก็
แซ่บบ่แซ่บไปอยู่คนปรุงเลยนะ
แมน
โอ้อิ่ม
ไผมักรสชาติอะไรกันนั่นน่ะ อืมเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ไผ
เอ๊ะป้าเราเห็นอยู่ว่าผักเรามักนะผักกาทองนะป้า
เออ เอา
พุบพุบเห็นแล้วเนี่ยเสี่ยวป้าเจ้านะ
อ๋อลูกชาย ยังมีขี้ยาพ่อมันนี่บ่ มานี่นะ
เอาน้ำ
โอ้ยตกใจเลย
เล่นไป พี่ได้พี่ได้คุณ
เอาไม่กินแล้วก็ไอ้น้ำนะเว้ย
ลมเป็นลมลูกหลานได้เป็นลม
ขอกินน้ำก่อนบาทนึงจังสิกินเพอนี่
เป็นลมยาได้ป่ะ ยายัง
เห็นไหม
ยาดีกว่าคนใจ
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้ว คุณ
โอ้มามามา เออหลับดีนะ อ่ะเดี๋ยวแล้วกัน
สบายดีค่ะ
โดยไปดีไปก่อนเด้อ
โดยโดย ขอบใจด้วยเถอะ
ไปอยู่ที่ไหนน่ะ
ฮะ
เพื่อนพอตู้เนี่ยเพื่อนเมียแล้วนะเพิ่นมาขึ้นไอ้ยัง
ลูกให้ลูกให้ไปหาก่อนเด้อ
โอ้
สูตรบุญคุณ
เด้เฮ็ดอุ้ยแม่ติดข่อยจะได้กินบ่ ขาดนี่
ยับมันไปปะ
ไหนล่ะกำแพง
ยับมันไป
ล่ะกำแพงไอ้เมืองมันมา
แป๊บนึงนะลูก
พาไปข่าวบุญไอ้ยัง
ใส่มันคุณ
ไปตั้งไผ่บุญคุณ อยู่เพื่อนพอตู้
พอพาเข้าไปแล้วอยู่ได้แล้วถูกเอ้ย นั่งเสียงงับ
ฮะ อ๋อป้าป้าลวกเองบ่ป้า
ไปก็ถูกคนบ่ ฮะด้วยอีกตัว
ลวกเองไงเนาะมาบิดบิดเวลาแม่น้องสาธิตเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เนาะ โดยสบายดีเด้อมากินก๋วยเตี๋ยว
โดยโดย
สีมือแม่อาทิตย์
ต้องมาก๋วยเตี๋ยว
กับป้าจ่อย กินแล้วสิว่าพื้นนะพัง บ่พูดเด็กเด็ก
เออ
ปื้น
ได้ของใจจะเป็นอื่นอะไรล่ะ
ของใจก็คืนนี้ยังขาดยังบ่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวกินอิ่มกันใจเย็นเดี๋ยว
เนาะนะ เออ
เออเพิ่นได้ถูกใจเพิ่นน่ะเนาะ
ก่อนเพิ่นว่าให้ใจเย็นๆอยู่คนบอก
คุณได้กินแบบแกงเย็นแล้ว
กูสิเว้าให้ทาง อ้วนอ้วน โอ้ยลูกเลยกันเนาะ บางเมืองบริจาคเลยเลยดิ่งเลยอยากกินข้าวก็บ่ได้กินไปข้าว
ด้วย
อืมกะปิแซ่บได้เนี่ย
กินกับ
ให้รักกินเลยเด้อนี่
แพง
ฮะ
หืมใครกินปาก
หนักไปซ่างหนัก
หนักยังอะนะ
โทรไป
ของเจ้า
กินเด้อ
เอาโมเมนต์
ฮะ
โทรศัพท์
อ๋อลุงบุญเอ้ยโทรศัพท์ลุงบุญ
ไปแล้วบอก
โทรศัพท์
ของน้ำของน้ำ
อ๋อ
ของน้ำ
เจ้าว่าเพิ่นโทรตามมาจัก
แม่แด้
มักแม่
บ่ดอก
ไปน้ำเปิดแล้ว
อายุก่อนกับนั่นอยู่เป็นหยังตั้งคุณ
นั่งอยู่ประจำกินเนาะ
บ่โทษ
บ่โทษหรอก
น้องข่อยจะบอก
คน
เดือนหน่อยโทรศัพท์อ๋อลุงบุญมาเลย โทรศัพท์เฮ้ย
ให้นะบุญลูก ให้มาบุญไหมเอาโทรศัพท์มาบุญ
เตี้ยมัน
อืดเลยเออพอเตี้ยอันนี้ใช่นี่บ่
เริ่มเสียนใหญ่ขึ้นใส่ใหญ่ขึ้นแล้วสั่งเสียนน้อยกันเนาะเริ่มอืดขึ้นแล้ว
น้ำแป้งลวกเองบ่
ไปด้วยเอารถอยากได้อะกินแล้วว่าตัวกินได้นะ
เส้นข้าวเปียกก็มี
ไปด้วยเอารถลูกละ
เอารสเนื้อเปื่อยกันได้ก็ทำ
เอาไม่เฮ้ยเพ่นะ พวดบ้านะเป็นกระโจนในมือเลยนะ
ก่อนปฏิภาณถึงใจจะไปเบิดบ่
บ่แล้วชุมเฮาได้อยู่เฮือน
ฉันบ่อยู่คนจะออกได้ไหม
เออตัวญาตินะฮะนะ
โอ้อยู่คนเดียวเนาะ
นั่นบ่
บ่
เอามาเลยกระเป๋าค่อยนะเฮ้ย
ผีว่า
อยู่คนเดียวกิน
ว่าเอากระเป๋าข่อยมาเนี่ย
ยากค่ะ
เอ้า คนขี่ได้ยังบ่ไปเยอะ ลุงไง อยากได้รถอยากได้มอไซค์น่ะอย่าอ้วนนะ
มันไปยากอ่ะ
บ่เราเนี่ย
ฮะ
แล้วเดียว
โอ้ไกลๆ
มอไซค์อย่าอ้วนนะเฮ้ย
ไปแล้ว
จงมายังนะ
แจ๊บปะนี่นะ
นะมอไซค์อย่าอ้วนนะ
ใกล้ๆกับสิขี่รถใหญ่
เออ
บ่ ใช่กับแวะ
มันไปยากได้
เจ้าของ
แม่งท่วมเลย คือควายเดียวมึง
อืม
มันจะยังแดงอยู่
ขนาดให้หิวบุกพริกไปให้ล่างชื่อกับขี้ข้านได้ลูกเอ้ยเจ้านะ
เห็นไหม
บ่เจ้าบ่ต้องอันพึ่งไผ ขี้ข้านเบิดเจ้าน่ะ
ถึงถึงพ่อก็ได้ถึงก็ได้
เรียกไปท
ขี้ข้านอะไรแม่บ่ได้พร้อมเลย
อืม
แม่แม่บอกว่าหิวพริกไปให้ป้าจ้อยล่างเด้อเจ้าก็ยังหิวบ่ได้
แม่แม่ให้ดับบัดเนี้ย
แม่ต้องได้ดีใส่ตัวได้
ำเอาขึ้นนั่งยังสั้นนะลูกกู
เงินน่ะบ่ได้ได้หรอก
ว่าไปถูกไปบ่ไปบ่ลูก
ให้ลูกน่ะ
ไปไหม
แต่ลูกอะมันบ่ได้ใจ
ถาม
แค่ใจน้อยเดียวอะ
จะมาคือกันเนาะพ่อกับลูกอะพุ่นหน้าตัดผมเด้อ
ก็ยังกับไปเพิ่นยังให้กับเพิ่นนั่นมันได้เสือผ้าซื้อมาให้นะป้าจ้อยก็ซื้อมาสองชุด
เออป้าจ่อยเขาแพงป้าจ่อย
โดยโดยขอบใจลูกขอบใจ
ได้สิไปใช้น้ำ
ขอบใจลูกขอบใจ
แม่ซื้อ
แม่แม่เจ้าบ่ได้ให้แม่เจ้าเว้าให้ฟัง
ขอบใจเด้อ
โดยโดยใช้จะไปใช้ปัญญานะ
นั่ง
อ๋อนางไก่พักบ่
เรียกยังถูก กินมาลูก
อยากได้ยังไปอ้อนพ่อจ้ะนะ
ขอเงิน
ขอเงินน้ำพ่อบ่นะ อืม
ย่าได้ ตัวให้มันบ่มึง
เฮ้ยกูย่าได้
ไม่นะ
อย่างอย่างนี้ต่าง
ไม่ตัวเอาหรอก
<laughs> กระดาษพ่อยังโมโหอ่ะมาดูขอเงินเอาให้เอาให้ได้บ่
ได้อีกอย่าง
จักช้ำได้ขอกัน
ใจใจ
เอาให้มันรวดให้ยังไง
นอนเนาะ
อย่าเฮียนจะเชื่อเด้อขี้ที่ไปเด้ออันขี้ดื้ออันบ่แม่นขี้ข้านนั่น ใช่อย่างน้อยนึงให้ไปแน่ลูกเอ้ย
บ่อีมาอินแบ่งเอาไหมของข่อยน่ะแบ่งไหม แบ่งเอาไหม ข่อยยังบ่ทันได้ตักจักคำ
อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยมันจะนี่แหละต้องคนใด
หอยเมืองมันไม่ไหน
มันเปลืองน้ำ
ยังลูกชาย
ใช่กระลวกไม่ก็จื้อบ่ล่ะ
เอามาหามใส่ทิศเอาบ่
ยันแบบ
กินบ่ ป้าจ่อย <laughs> แบ่งเอาของป้าจ่อยใช่หรือลูกน่ะ
เพื่อนได้บอก
ป้าจ่อยยังบ่ทันได้กินเอาไหม
อยากได้เงินคือ
ฮะ อยากได้เงินบ่เดี๋ยวนี้น่ะ อยากได้ยังใช่
มีใช่ไหม
อืมเท่น่ะ
เอายังไง
อยากได้อยากได้ก็ว่าอยากได้กว่าลูกเอ้ย
เออ
ลีลา
เอาเอาเอาหิบเอาดูกะเอา
อยากกินเพอไปอ้อนพ่อ
เอาไอ้ไปไปเฮ็ดให้ซะพ่อนะ
ไปเฮ็ดให้
พอกระยาก
ขนาดพ่อเจ้ายังมุ้ยมันได้
โดยโดยโดยก็น้อยสิไปกันนี่แหละโดยโดยโดย ลวกเผือให้ลูกชายโทนก่อน
แม่ไปจับกล้องเลย
ไปลูกไป
ไปลูกเคยอยากกินเพ้อเนาะ
เจ๊เจ๊ ลวกให้ร้านก่อนพี่น้องเลยเนาะ ลวกเผือให้ร้าน เจ๊เจ๊เจ๊
เอาเป็นใส่เสื้อนี่แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ ให้แม่ปรุงให้บ่ อ่ะ โอ้ยป้าเปื่อยปรุงสิแซ่บบ่ลูก
นี่มาปรุงให้
ลองมึงสิ
โอ้ย อ่ะอ่ะจ้ะ
จะรู้ป่ะ
ฮอดฮอด
อยากใส่อยากใส่อยากลอง ฝีมือ
ยืมรถแม่ทิศนะเต้
ได้ลูกไปไม่เอาลูกไป ลูกไปทาง
เอาไปนั่นแล้ว
ย่างไปบ่
แม่น
ไป
ไปเอื้อนพุตุ
เนาะ
ไปไปเข้าอีหยังถามบุญคุณ ตั้งบุญคุณตั้งบุญคุณนี่
เบิดเท่านั้นลูก
ย่างบุญคุณ
เบิดเท่านั้น เบิดเท่านั้นว่ะให้ป้าจ่อยเว้าจอเดี๋ยวป้าจ่อยเว้าบ่เป็น
ยังถามจ่อยไม่ถามเจ้า
เพิ่นเพิ่นทึกเพิ่นขึ้นมาพระเพิ่นขึ้นมาเทศน์หั่นเด้ ขึ้นมาสวดมนต์หั่นเด้ มาให้พร
คือนี่
แม่นเพิ่นมาใส่ผายคือเฮือนแม่บัวนี่นี่ผายเพิ่นกั้งข้างนอกนะ
ยังไม่ได้เกิดกิ้ว
แม่น
เอาเลยใช่เลย ยังอยู่บ่
โอ้พอสาธิตนี่บ่กล้ายืมรถแม่โอนเนาะ
ผมกล้ายืม
ยังบ่เห็นบ่ บ่ป้า
โดยยังบ่เห็น
ฮะ
ยัง
เราไปจ่ายน่ะ
ไหน
เออ
ก็เจน้ำอีแม่ได้
ป้าปรุงหน่อยสิมั้งมาสิแซ่บบ่บัดนี้
แซ่บเลย
แซ่บเซ้ยเด้อเนาะ แซ่บ สิมังก่อน ได้บวง นี่มาบวง
ไปน่ะไป ไป
อืม อืมแซ่บ
แต่เนี่ยกินมากินได้
แซ่บแซ่บ
มึงไม่เห็นไหม
เป็นอะไรลูก แซ่บอยู่ป่ะ อืมเอาผัก
เปิ้ลเปิ้ลไปบอก
ป้าไปกินของป้าแล้วบัด อืดว่าแหละแรกของป้านะเส้นเส้นเส้นน้อยก็สิเป็นเส้นใหญ่แล้วแหละป่านนี้ได้
เต็มถ้วย
เต็มถ้วยเลย
เออเขาเป็นคน
อืดนะ เบิ่งไม่อ้วนปรุงให้แล้วของป้าจ่อยเนาะ อืม ครับ เจ้ายังไม่ใส่พริกข่อยสักแป๊บบ่
นั่น
หน่อยหนึ่งบ่ อืม ครับ ถั่วเนื้อเปื่อย
รสชาติที่ใช่เลย
แม่ม รสชาติที่ใช่เลย
มันใส่มันใส่เลยเองมันนั่งชุ่มชุ่ม
ผมจะอยากอยู่บ่หลานกะ
กันบ่ อืมได้แต่งมันกินบ่
ไปพูดอะ
ไม่อยาก
ไปใช่ มันถูก
เรากินดอกเห็ด กันบ่
น้ำมันก็ตำมีอยู่ผู้เดียว ตำกินผู้เดียวตะกี้โม มันนี่โมรังก็คือ โม
รูปว่าภายนั่นเขามันมากินข้าวบ่
ไป
ภายน่ะ
เอางานนะ
ภายเป็น
ไปแกงนะ น้องก็น้ำ
มันอยากอ่ะ
คือยังไงให้อยาก
มันตำมี
อืม
ก็ไปข้าวตำมี
ไม่แจ้นบ่เนาะ
โอเคพี่น้อง
น้ำเขียว
พี่จ่อยจับคลิปยังอย่างนี้ก่อน สิกินเพอก่อน
นั่นนะ
จากเส้นน้อยจะเป็นเส้นใหญ่อะเนาะ จ่อยก็สิกินก๋วยเตี๋ยวก่อนพี่น้องก๋วยเตี๋ยวก็คือเพอน่ะเนาะ
ลงไปแล้วปวดท้อง
ป้าจ่อยขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเลยเนาะที่เข้ามาติดตามป้าจ่อยเด้อเนาะที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณได้ได้กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปดิ
แต่ที่สบายดีกล้องป้าก่อนเนาะ โดยโดยโดย จบคลิปแล้วละบาทนี้ <laughs> สิกินคำใหญ่ๆก่อนบาทนี้ <laughs> โดยโดย